Power Buy ยินดีให้บริการครับ อยากได้อะไรเปิดเผยความในใจมาได้เลยครับ
อยากได้ตู้เย็นอ่ะ
อยากได้เครื่องซักผ้า
คุณพี่ซักเองใช่ไหมครับ
ก็ใช่
ตัวนี้เลยค่ะ มีระบบปฏิบัติการซักด้วยระบบ AI ทำให้คุณพี่มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นนะคะ
ก็ดีอะดิ แบบนี้เราจะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะขึ้น ทำอะไรที่รัก
จอใหญ่ ดูหนังเพลิน จะสายตาสั้นหรือว่าสายตายาว
ดูบอลก็เต็มตา
ดูนู่นก่อน
อันเนี้ย
ก็ที่บ้านมันเก่าแล้วอ่ะ
รุ่นนี้ดียังไง
ตู้เย็นอุณหภูมิคงที่มีระบบทำน้ำแข็งในตัว
จะเปิดซ้ายจะเปิดขวาจะใส่หมูเห็ดเป็ดไก่ เหมาะกับครอบครัวใหญ่มากครับ
พ่อ หนูอยากได้หูฟัง
หูฟัง
ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ เรายังมีแฟลชไดรฟ์โทรศัพท์ เครื่องทำน้ำอุ่น แอร์
ไมโครโฟนลำโพง power bank เมาส์และคีย์บอร์ด
ปลั๊กสามตาก็มีนะคะ
ครบมา Power Buy นี่จบเลยเนาะ
Power Buy ครบ
จบทุกไลฟ์สไตล์
แวะมาดูก่อนได้นะคะ